สวัสดีวันที่แสนสุข
ไอ้แก่
อ้าวมาไงวะเนี่ย
เขาขอถามหน่อยสิ
เออว่าไงจ้าว่าไงจ้าเบบี
คือแบบไม่ได้ชวนทะเลาะนะ
นั่นไงเหมือนความทุกข์จะมาเยือนอ๋อจ้า
เธอว่าเขางี่เง่าปะ
ทำไมถามอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
พูดมาขอความจริง
<coughs> มันก็ตอบยากอยู่นะเพราะว่ามันจะ
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงใครจะไปดีเท่าเมียเก่ามึงล่ะใช่ไหมมึงนึกถึงเมียเก่ามึงอยู่ใช่ไหมมึงตอบกูช้าอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่คือ
ไม่ใช่ไม่เนี่ยมึงยังติดตะกุตะกะเลยเนี่ยกูติดตะกุตะกะด้วยก็เพราะมึงเนี่ยอีสัตว์มึงเอาไงมึง
เออ เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเบบี
เมียเก่าใช่ไหม
คือเขาจะบอก
มึงนึกถึงใช่ไหม มึงอย่าเดินหนีกูนะมึงไปไหนมึงจะเดินไปหาเมียเก่าใช่ไหมอีสัตว์นี่อ่ะอันนี้มึงกดเงินไปให้เมียเก่าใช่ไหมฮะใช่ไหม อ๋อนี่คือมึงมาฟังสตอมึงจะด่ากูทางอ้อมใช่ไหมอีเหี้ยแก่แหมกับเมียเก่ามึงไม่เคยทำเลยนะที่กับกูมึงทำเอาทำเอานะมึงเอายังไง
ไม่คือ
ไม่ไม่ไม่
อืม
มึงไปไหนล่ะมึงดำน้ำหาเมียเก่าอีกแล้วเนี่ยคือมึงตอบกูดิอีเหี้ยมึงตอบกูสักทีดินี่คือมึงจะคาบของมาให้เมียเก่าเหรอ
เออ
อ่ะเออเออเออนี่อ่ะนี่ไงคิดถึงเมียเก่าอีกแล้วเออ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 ของมึงเนี่ยเออจนเออแล้วเนี่ยมึงมาฟอร์มเลี้ยงสัตว์ตกดึกมึงก็ไปเลี้ยงสาวเงินมึงเคยให้กูไหมอีเหี้ยแก่กูแค่ถามนิดเดียวว่ากูงี่เง่าเปล่างี่เง่าเปล่า
ไม่ เธอไม่งี่เง่า
มึงก็พูดมาให้เต็มสิมึงจะเว้นวรรคทำไมเนี่ยคือมึงเว้นวรรคอย่างเงี้ยคือมึงจะด่ากูแล้วว่ากูงี่เง่าอันนี้คือเอาไปเล่นแจกเมียเก่าปะ
โอ้ย <coughs>
อ้าวคืออะไรอะไรขี้ติดคอเหรอ
อืม
คือมึงเนี่ยเล่นเอาไปให้เมียเก่าอีกแล้วแล้วไหนเงินกูมึงไม่เคยให้เลยเนี่ยยืนรอเมียเก่าตรงที่เดิมที่ประจำปะใช่ไหมมึงก็ตอบกูสิ
อืม
อืออะไรอือพ่ออือแม่
เธอคือคนดีที่สุด
มึงประชดค่ะมึงประชดมึงพูดอ่ะสีหน้าน้ำเสียงน้ำตามึงต้องออก
เธอคือคนดีที่สุดเลยนะ
มึงตอแหลมึงเดือดจริตใส่กูละใช่ไหมมึงตอบกูสิแล้วสรุปกูงี่เง่าไหม
<coughs> คือ
นั่นมึงคิดนานอ่ะมึง <laughs> คือมึงจะบอกกูงี่เง่า
Flex City เมืองดีๆที่มีแต่เมียเก่า
คือมึงมาขายของให้เมียเก่าใช่ไหมฮะแหมถ้ากูไม่ไหวตัวตามมึงมาที่นี่นะแม่งก็ไปหาเมียเก่าแล้วมึงไปไหน กูเจอมึงแล้ว
เฮ้ยมึงจะตามกูมาอีกเนี่ย
กู
เดี๋ยวดีจ๋าสอนลุงจีบสาวที่ดี
มึงหาอาจารย์ถูกคนละลูกพ่อนี่แหละอาจารย์ชั้นยอด
สวยเลยเด็ดดี
เพราะถ้าพ่อไม่เก่งจริงมึงคงไม่เกิดมา
พ่อมึงอะ
ฮะอะไรนะ
เอาเปล่าเปล่าครับเด็ดดี
อ๋อโอเคเอาละอย่างแรกเลยพาพ่อไปหาคนที่มึงอยากจะจีบก่อน
ฮะเอาเลยเหรอ
เอ้ามึงจะรอให้พ่อมึงตัดริบบิ้นก่อนหรือไง
ไม่ก็ไม่แบบว่าไม่ซ้อมใหญ่ก่อนลงสนามเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเชื่อพ่อลูก
ครับ พ่อง
อ้าวไอสัตว์เว้นสะดูเฮียเลย
ขอโทษครับ
โอเคไปไปเถอะไป อีหนู
ว่ายังไง
โอ้ยมีแต่คนไม่ปกติ เฮียนี่มันก็ควบสอง กูว่าอีหนูนี่แหละปกติสุดละ <coughs> หนูจ๊ะคือพี่มีอะไรอยากจะให้ช่วยเลือกหน่อย
จ้าลุง เอ้ย พี่
อ๋อคือระหว่างรถโลกับรถเร็วเนี่ยเอาอะไรดี
พี่ชอบทำงานขาวหรืองานดำอะคะ
เออชอบหนูอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คือพี่ชอบยืนอยู่เฉยๆอะจ้ะ
อ๋อ แล้วพี่จะเอารถไปทำเหี้ยอะไรล่ะคะ
ไอสัตว์มันพูดแปลกๆนะเนี่ยอ๋อพี่ว่าจะซื้อไปให้สาวอะจ้ะ
อ๋อ แล้วสาวคนนั้นเขาชอบทำงานอะไรคะ
อ๋อแล้วหนูชอบทำงานอะไรล่ะจ๊ะ
หนูเหรอ ปกติหนูชอบทำงานขาวค่ะ แล้วแต่ช่วง
อ๋องั้นพี่รู้ละงั้นสาวคนนั้นก็น่าจะชอบทำงานข่าวจ้ะแล้วแต่ช่วงอะ
งั้นเอารถโลเลยค่ะ ไว้เก็บของได้ ไม่เน้นแรงแต่เน้นจุก
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ใช้ที่นี่จริงไหมลูก
เออใช่นี่แหละเฮ
คนนี้มัน เออ้
ยนี่
ไหน
คนนี้คนนี้เด็ดดีนี่คนนี้คนเนี้ย
โหรสนิยมมึงเนี่ยแปลกได้พ่อจริงๆเลยว่ะลูก
ไม่ใช่คนนู้นไอสัตว์
เอ้าไม่ใช่อีนั่นเหรอที่เดินอยู่ข้างบนน่ะ
ไม่ใช่คนข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อเอ้ยกูพ่อมึงเองลูกกูพ่อมึงเองใจเย็น
Sorry daddy
โอเคขั้นแรกเลยจะยังไงก็ตามมึงอย่าเอ่ยปากถามชื่อเขาเด็ดขาดเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะรู้จักกัน
เออ daddy มึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
พ่อหยอกเล่นลูกคือที่ห้ามถามมันคือมันซ้ำจำเจแบบมัน cliché แล้วอะลูกอีกอย่างนะถ้าถามชื่อปุ๊บมันจะดูเหมือนตัดบทสนทนาทันทีเลยอะ
อ๋อแล้วหนูต้องทำไงจ๊ะ
พูดหนูไม่ค่อยชินหูเลยวะลูกเอาเป็นว่าขั้นตอนแรกนะมึงต้องฟอร์มก่อนเพื่อ check and clear
แบบไหนดิ
เช็คก็คือเช็คเสียงว่าชายหรือหญิงเดี๋ยวนี้ AI แปลงเสียงมันเยอะ
อ๋อ
แล้วมึงจะเป่าลมใส่หน้ากูทำไมเนี่ยไอ้สัตว์
ขอโทษ
ส่วนเคลียร์เนี่ยคือเคลียร์ว่ามีใครแถวนั้นไหมมีผัวเขาแถวนั้นหรือเปล่า
โอเคเริ่มเลยไหม
อ้าวมึงจะรอกูตัดริบบิ้นอีกรอบนึงไงลูก
เออเออแล้วเสร็จแล้ว
ถ้ารออีแป๊บอีเฮียนะมันจะเดินมาแดกหัวมึงแล้วนะมึงดูดิ
เออเออเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยตัวเนี้ย
อ่ะแล้วระหว่างเงินเขียวกับเงินแดงเนี่ยเอาอะไรดี
อันนี้เอาไปทำอะไรคะให้สาวคนนั้นเหรอ
ใช่เลยจ้ะคนเดิมเลยเพราะถ้าพี่ชอบใครพี่ก็จะชอบแค่คนนั้นเลยจ้ะ
หืมน่าอิจฉาสาวคนนั้นนะคะ
แน่นอนอ่ะแล้วสรุปนี้เงินแดงหรือเงินเขียว
เออหนูว่าเงินแดงดีกว่าค่ะ
เงินแดงงั้นเหรออ่ะงั้นพี่ให้
แต่เอาจริงๆนะคะถ้าจะให้ดีนะคะให้สาวคนนั้นทั้งแดงทั้งเขียวเลยจะดีกว่าค่ะ
งั้นเหรองั้นรอแป๊บ อ่ะพี่ให้เพิ่มเป็นค่าคำปรึกษาแล้วกัน
อุ้ยยินดีเลยค่ะแต่ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรเศษตังค์พี่ทั้งนั้นแหละเออแล้วระหว่างพี่พูดคำหยาบกับพูดเพราะนี่เลือกอะไรดี
เอาแบบหยาบๆเลยค่ะเดี๋ยวนี้สาวๆเขาชอบแบบ hardcore hardcore
เฮ้ยจริงปะเนี่ยศาสตร์ไอ้เหี้ย
นี่แหละนี่แหละ
โธ่อีสักกะหมามึงก็ไม่บอกกูแต่แรกล่ะโอ้ยหน้าสัตว์อย่าปลักเนียดจันไรวิวันชัยเยสัพทุกข์สัพโศกสัพโลกสัพภัยสัพอะฮะอะไร
นี่แหละ เออ อ่ะ เดี๋ยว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 ค่ะ หนูว่าพูดแบบเพราะๆดีกว่าค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคจ้ะคนสวย
แบบนี้ละค่ะฟังดูสบายหูกว่าค่ะ
อ๋อมึงไม่ห้ามกูนี่จบบทสวดเลยนะอ๋อแล้วระหว่างให้ของกับไม่ให้อะไรเลยเนี่ยเอาอันไหน
เอาของ
อ่ะฮะ
หนูหมายถึงเอาของให้สิคะสาวๆจะได้ประทับใจ
อ๋ออ่ะงั้นพี่ให้นะไม่ต้องเกรงใจ
วิเกรงใจจริงค่ะแต่ขอบคุณนะคะ
เออแล้วเสร็จขั้นแรกแล้วมันยังไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวกูจะกระซิบบอกในวอลนะลูก test test
อ๋ออ๋อโอเค
โอเคจัดไปอย่าให้เสีย
ลุย
เฮ้ยเดี๋ยวอีข้างบนสองตัวนั้นมันจะได้กันแล้วลูก
ไอ้เหี้ยแม่งจะซี่กันแล้วไอ้สัตว์
โอเคลุยเลยลูกเดี๋ยวพ่ออยู่ห่วงๆแบบห่างๆไม่ใช่สิห่างๆแบบห่วงๆเออไปเถอะไป
โอเค ก็ สัตว์กำลังใจโคตรดีเลย เอาเป็นว่ามึง
ถ้ามึงไม่จีบกูเอาเองนะไอสัตว์ลีลาชิบหายเลยไป
โอเคโอเคโอเค <coughs> ฮัลโหลครับเธอชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คือเราจะถามว่าเธอเป็นหญิงหรือแท้หรือว่า AI ครับ
ไอสัตว์มึงกลับมาดินี่ stop เลยขอเวลานอก
เธอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเดินไปหาพ่อก่อนแป๊บนึง
มานี่มานี่
อะไร
มึงถามเชี่ยอะไรเนี่ย
เอ้าขั้นแรกบอกว่าให้เช็คก่อนนี่
ไม่มึงก็แกล้งถามทางถามอะไรโง่ๆก็ได้รอเช็คเสียงเอา
อ๋อแล้วไม่บอกให้ละเอียดโอ้
เออกูขอโทษพ่อลืมว่าตอนเด็กเนี่ยกูลืมเอาสมองให้มึงมาด้วยไอสัตว์
อืมครับ
ไปลุยต่อ
โอเค
แล้วระหว่างหาตังค์ให้เขาใช้ฟรีกับให้เขาเนี่ยมาช่วยหาตังค์เนี่ยหนูว่าควรเลือกอันไหนดี
หนูว่าให้ฟรีไปเลยค่ะเขาจะได้ไม่ต้องลำบากไง
ให้ฟรีงั้นเหรองั้นเอาแม่งไปหมดเลยแล้วกันอ่ะนี่กูยัดหมดตัวละ อ่ะพี่ให้หมดนี้เลยจ้ะคือถ้าขาดอะไรก็มาขอลุงเพิ่มได้เอ้ยมาขอพี่เพิ่มได้นะจ๊ะ
อันนี้ค่าอะไรนะคะ
ก็ค่าให้คำปรึกษาไงจ๊ะ
อ๋อขอบคุณอีกทีนะคะ
อ๋ออีกข้อระหว่างบอกชอบเขาไปตรงๆกับให้เขารู้เองเนี่ยหนูว่าเอาอะไรดีจ๊ะ
อ๋ออันนี้หนูขอโทรปรึกษาแฟนแป๊บนะคะ
อ๋อโทรปรึกษาเดี๋ยว stop ไม่ต้องละ
คะ
เอางี้ข้อสุดท้ายเลยพี่จะไม่ถามอีกแล้ว
ค่ะว่าไงคะ
มึงว่ากูควรไปต่อหรือพอแค่นี้
อ๋ออันนี้หนูต้องขอโทรปรึกษาผัวหนูอีกทีอะค่ะ
เฮ้ยกูรู้แล้วไอสัตว์นี่ก็ย้ำจังเลยสาผัวอยู่นั่นแหละ
งั้นหนูขอไปหาผัวหนูแป๊บนะคะผัวหนูรอเอาของฟรีอยู่อะค่ะ
เอ้าอีสัตว์มึงไปไหนก็ไปไปแม่งเอ้ย
เออหนูขอให้พี่สมหวังกับสาวคนนั้นนะคะ
กูหมดหวังตั้งแต่มึงปรึกษาผัวแล้วอีเวนเอ้าอย่าบอกนะข้างหลังนี้ผัวมันเอ้าเหี้ยผัวมันจอดรอข้างหลังตั้งนานแม่งเอ้ยนี่ทำงานเป็นกระบวนการเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากนะไอ้แก่
เอ้าไอ้เหี้ย ดีนะไอลีหยุดงานวันนี้ไอสัตว์เอ้ยกูทำไงวะกูคาใจกูไปลงกับอีนั่นต่อดีกว่าเฮ้ยแป๊บหนึ่งอันนี้ใคร
ฮัลโหลครับลุงครับ
ครับ
คุณลุงมีรถให้ผมยืมบ้างไหมล่ะ
อยากได้คันไหนครับ
อยากได้คันที่มันแบบแรงๆอะครับ
อาจจะยังนะครับไม่มีเลยครับเพิ่งเข้ามาเหมือนกันครับ
พี่โบครับผมขอสักคันผมขอยืมหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวดูให้นะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ได้ครับสักครู่นะครับ
คุณลุงเอาคันนั้นไปนะผมให้ครับ
ได้ครับ
โอ้
ลุงว่าคันนี้น่าจะเหมาะนะครับ คันนี้น่าจะเหมาะครับ
ฮัลโหลเธอครับเลี้ยงสัตว์อยู่ตรงไหนอะครับ
อ๋อน่าจะอยู่แถวเขื่อนนะคะ
เฮ้ยสาวดีสาวดียิงแท้นอนเดี๋ยวดี
อะไรนะคะ
แล้วมึงจะกดวอพูดหาพ่อมึงเหรอไอชิบหาย
อ๋อขอโทษครับ
งั้นมึงข้าม step ต่อไปเลย
step ต่อไปอะไรนะ
เคลียร์ไงล่ะ
ผมจะให้ซันซิลดิเดี๋ยวดี
เคลียร์ที่ไม่ใช่น้ำยาสระผมนะไอสลัดผักกูไปละมึงปัญญาอ่อนเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวดีใจเย็นใจเย็นก่อนเดี๋ยวดีมานี่มานี่มานี่
เอาเงียบหาพ่อมึงเหรอ
step ต่อไปคือว่าเคลียร์ว่ามีคนหรือมีผัวเขาแถวนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
ถูกต้อง
เห็นไหมหนูจำได้เว้ย
งั้นลุยต่อเลย
โอเคจัดไป เธอครับ
ว่าไงคะ
มีผัวอยู่แถวนี้ไหม
เดี๋ยวไอสัตว์กับหมาไม่ใช่ไอสัตว์
เดี๋ยวไอสัตว์กับหมาไม่ใช่ไอสัตว์
เฮ้ย
จะด่าหนูทำเหี้ยอะไรคะ
ไม่ใช่ครับผมด่าคนในวอครับ
มึงถามตรงๆแบบนี้ไม่ได้เวนมึงพูดตามกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เราต้องแบบไหนอะ
ใช้ชั้นเชิงหน่อยดิวะ
เธอครับผมขอเชิงหน่อยได้ไหม
ขอเชิงพ่อมึงไงไอสัตว์
แล้วขอเชิงพ่อเธอด้วยนะ
เอ้าเหี้ย
โรคจิตเปล่าคะ
ใช่ครับ
หนัก
เอ้ยไม่ใช่ครับผมคุยกับคุณในวอ
เอางี้มึงไม่ต้องเชิงแล้วมึงบอกตรงๆไปเลยว่ามึงชอบอยากจีบ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูไปแล้วนะคะพี่
คือไม่คืองี้ผมตรงนะคือผมชอบอะ
อะไรนะหนูชอบเจ๊เหรอ
เอ้ยเจ๊ไว้ก่อนเลยวาง
หนูก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
บันไลแล้วมึง
ไม่ใช่เจ๊ฟังผมนะคือจริงแล้วพ่อของพี่อยากจีบน้องอะเนี่ยเห็นปะข้างหน้า
อ้าวไอสัตว์ไม่ใช่ละกู
ผัวจ๋าไปไหนผัวจ๋า
เอ้าไอเหี้ยไม่ใช่ไอสัตว์มึงทำอะไรกูเนี่ยไอ้เหี้ยออกไปไกล
ผัวจ๋าไปไหนจ๊ะ
ไอ้ลูกเหี้ยเอ้ยวางงานให้กูอีกไอ้สัตว์มึงนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลยว่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ผัวจ๋า
หัวพ่อมึงอะไอ้สัตว์ไปไกลส้นตีนกูลูกช่วยพ่อหน่อยโอเค
ไปไหนจ๊ะ
ไม่มีเอลีมันก็จะลำบากแบบนี้แหละ โอ้เบบีขอโทษครับ พ่อมึงอะ
สภาอยู่ค่ะนั่น เออแล้ว
จ๋า
หาแว่น แว่นอันที่ห้า
อะไรนะ
ตาเลยเลยเลยลงมาลงมา
ดีดีดีแฮนดิ้งดี
หลานนะทิ้งลุง
ที่ห้า
หลานทิ้งลุงอะไรพี่
หลานทิ้งลุง
ลุงโคตรเจียวเลย
ลุงหนูได้ตุ๊กตาเต็มเลย
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
เลี้ยงหลานไอพี่เลยนะ
นี่ไงตุ๊กตาเป็ด
จ่ายมาล้านหนึ่ง
กูต้องฟังใครก่อนเนี่ยต้องฟังหลานหรือต้องฟังใครเนี่ย
ตุ๊กตาเป็ดเต็มเบอร์
ใครพูดเนี่ยเฮ้ย
หลานพี่ไงพี่ฮัลโหล
หนูไง
ไม่ใช่หลานพี่พี่ไม่มีใครพี่มีหลานไม่มีคนคบ
ตลกละ
จริงๆพี่ไม่มีใครคบ
พี่แต่พี่บอกพี่มี
อันนี้
มากับพี่ตอนไหน
ใช่
เนี่ยอ้าวเนี่ยเขายังบอกเลยว่า
พี่เพิ่งมาเนี่ยเพิ่งขับรถมาเนี่ย
ลุงชื่ออะไรลุง
เอา โอ้แต่ละวันชีวิตมึงจะชนกูทำหอกอะไรเนี่ยใครเนี่ย
โทษครับพี่ชายผมตาบอดไม่เห็นครับ
ลุงชื่อ
เดี๋ยวมึงได้บอดจริงเดี๋ยวเนี่ย
พูดอะไรนะครับพี่ชาย
อ๋อ เปล่าครับคุยวอ
โอเคครับโอเคครับพี่ชาย
ไปไกลส้นตีน
ว่าไงนะ
อ๋อเปล่าครับเอ้ย
สั่งเจ็บหัวอะไรเนี่ย
เปล่าไม่ได้คุยด้วย
โหลุง
ถ่ายรูปกันใครมันมาทักกูเนี่ย
โหครับคุณลุง
อ๋อมือก่อนเดี๋ยวแม่งก็ไป เอาเฮ้ย มันเรียกหาหอกเลยวะเนี่ย เอาเฮ้ย เอาเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวไม่เลี้ยวได้ลงนะไอ้เด็กเปรตเนี่ย เออดี
ที่นี่มันมีอะไรวะประเทศเหี้ยเนี่ยกูเพิ่งมาเว้ย
ตั้งแต่มีคอมนี่มึงเอาใหญ่เลยนะอีนี่เอา
งอกที่นี่มีทำบ้างวะ
ที่นี่ก็มีรถบริการไงล่ะไอ้สัตว์ถามอยู่นั่นแหละ
เอาลุงอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ก็อยู่ดิก็เขาได้ทั้งรถเร็ว แล้วก็รถโล รับไปเลยทั้งแก๊งและครอบครัว
โอเคครับลุงมีแค่รถใช่ไหมที่จะได้อ่ะ
มีเกาะให้ด้วยอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับลุง
อ๋อแล้วก็จะได้ใบพลูด้วย
เอาเฮ้ย
กูจะบอกว่ามี AD ให้ด้วย
อ๋อโอเคครับลุงน่าจะหมดแล้วนะ
อ๋อมี
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ <laughs> คือ อ่ะมีเพนให้อีกเอาไปใช้ซะ
ใจดีที่สุดเลยลุง
แล้วก็มีมีดให้ด้วยเนี่ยเอาไป
โอเคครับลุงขอบคุณมากลุงผมรับทราบแล้ว
อ๋อแล้วก็มีอีกนะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วลุงนี่อะไรอ่ะ
อ่ะเนี่ยกล่องอาวุธเอาไปใช้ซะ
อ๋อโล่งไปนึกว่าจะมีอะไร
แต่ทั้งหมดนี้ต้องลงครอบครัวและแก๊งจึงจะได้ส่วนผู้เล่นใหม่ก็เอาไปตามนี้เลย
ได้เยอะนะลุงแต่ลุงไม่ต้องสาธิตก็ได้ครับลุง
อ๋อโอเค
ผมไปแล้วนะ
ได้
บายลุง อะไรวะเนี่ย
และหน่วยงานยังได้สวัสดิการ OC รายชั่วโมง
ตาลาผมไม่เกี่ยวนะพี่
เกี่ยวรอบนี้เกี่ยวแล้ว
มาที่ต่อไปเลยที่งานฟาร์มนะฟาร์มมีแค่4อย่างฟาร์ม auto ฟาร์มง่ายควายก็ฟาร์มได้วัวก็ฟาร์มดี
พาตัวช่ำนี่นะพามันลงบอกไม่พาผมลงน้ำ
แล้วก็มีฟาร์มตกปลาแล้วก็อีกมากมายเลย
ไม่พากูไปเล่นกิจกรรมด้วยเลยล่ะอุ้ยลุงผมพูดแน่น
มีกิจกรรมเพียบ airdrop SkyFall งัดร้านปล้นธนาคารซ่อมท่อน้ำซ่อมไฟซ่อมปูนซ่อมอื่นแหนง
ลุงมึงจะซ่อมทุกอย่างเลยไหม
ทุกอย่างหมายถึงทุกอย่างที่นี่เป็นเมืองแนว roleplay community มีซื้อขาย OC UI สบายตาอาวุธไม้ที่ร้อยแจกเลย7วันทุกระบบจบที่ Flex City แล้วทีนี้มึงรู้ยังว่าที่นี่มีอะไรอ่ะ
รู้แล้วครับลุง
โอเคดิสเข้าประเทศอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะจ๊ะ
โอเค
ไป
ไปไหนลุง ลุงโอ้ลุงไม่เอาน้ำ
เบื้องหลังความมึนของไอ้มึน
เฮ้ยตาลาผมไม่เกี่ยวนะพี่
เกี่ยวรอบนี้เกี่ยวแล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ยขอโทษครับ
ขอโทษครับพี่ผมแค่มาเข้าห้องน้ำครับขอโทษครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยผมออกประตูไม่ได้พี่ช่วยเปิดดอให้ผมนะครับ
ครับ
เปิดดอพี่ได้ไหม เราเล่นพี่ ฉีดยาหน่อยครับ
โอ้ยตายได้ยังไง
ฟาร์มแค่4อย่างฟาร์ม auto ฟาร์มง่ายฟาร์มวัวฟาร์มไฟให้ควายมาฟาร์ม <laughs> พูด
ฟาร์มเหี้ย
ฟาร์มวัวฟาร์มไฟฟาร์มให้ควายมาฟาร์ม
รอบนี้เกี่ยวแล้วรอบเนี้ย
ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับพี่ มันไม่ทำอะไรครับผม
ไม่ทำอะไรได้ไงทำไมไปอยู่ในสอนอ
ผมมาจากบนฟ้า
มาจากบนฟ้าใครส่งมาล่ะ
โปเตโต้โปรดส่งใครมารับฉันที
เหรอวะโปเตโต้เหรอวะ
ใช่ปะวะพี่ บอดี้สแลมแน่นอน
อยู่ไม่ได้เลย
ขอคนตัวได้ไหมนี่
คนใจได้ไหมครับพี่
ได้
เฮ้ยนี่ก็เท่เลยว่ะว่าคันนี้ฟาร์มอะไรนี่ฟาร์มข้าวโพดผู้ใหญ่ฟาร์มได้ควายฟาร์มดีที่
เหี้ยควายฟาร์มเต็มเลยเหี้ยฟาร์มน้ำเนี่ยแม่งมันบินนกยูงมาฟาร์มอ่ะ
มาพี่
จังหวะมันได้ยังวะ
ตกมันจากบนฟ้า
เป็นนางฟ้าเหรอคะ
อุ้ยเป็นแฟนพี่ได้ไหมครับ
ให้ไปส่งไหมคะ
อุ้ยส่งบ้านพี่ได้ไหมครับ
ส่งไหนนะ
ไปบ้านพี่ได้ไหมครับ
อีหนูถามตรงๆได้ไหมกล้าไปส่งด้วยเหรอ
I'm sorry I'm so sorry
เดี๋ยวพาอิชนีนี้กลับหลุมก่อน
ไปกันค่ะหัวจ๋า
อย่างมึงต้องฝั่งแม่น้ำมหา
หัวจ๋าไปไหนหัวจ๋าหัวจ๋า